คุณนะถ้าเราได้ออกจากบ้าน เราไม่ได้ปิดประตูลูก ยิ้มนี้ใครก็ใจละลาย ไปไหน ไปไป นุ่นจะเก็บดอกไม้ ดมดูที่ หอมชื่นใช่เยอะแยะเลย ไหนไหนไหนไปที่ ไปทางไหนแล้วก็นี่ไงแม่จักรอยู่หนึ่งนี่ไง มีการดันให้เราซะด้วย ก็นี่ไงลูกนี่ไงนี่ไงเฮีย สวยไหม สวยจังเลยเนี่ย ฮะ ออกจากบ้านแล้วไม่อยากกลับ ง่วง หอม หอมไหมโอ้ย หอมเอ้ย หอมจังเลย ประตูบ้านก็ไม่ได้ปิด ไม่ไปแล้วลูกครับ ประตูบ้านเราไม่ได้ปิดลูก ไปต่อเรื่อยๆนะนั่น โอ้ประตูเราไม่ได้ปิดลูกไปปิดประตูกันก่อนปะโอ้อยากไปด้วยความอยากไปดูนะ ครับไปปิดประตูก่อน ไปเร็วๆ